โอ้ย มันเลยสิโดนแบน โอเคครับ ส่งมาม่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนอนอะไรไม่รู้ ทุกคน จะถึง 4 ดาวอีก 255 ถั่ว เฮ้ย เฮ้ย เก็บของก่อนแป๊บนึง ทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดูน้องทน น้องทนมันคุยกับสาวจริง ทุกคนได้ยินเสียงที่มันคุยกับสาวไหม ทุกคนได้ยินปะ น้องนุ่น โอเค เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อย มัดไปก่อน แกล้งพี่โฟนทำไม โฟนอยู่ในห้อง โอ้ย เดี๋ยวผมพาไปแกล้งน้องทนทุกคน จำไว้ เบาๆ พูดเบาๆ ให้กลับคืนคงไม่ไหว โอ้ย แค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา ว่าซั่น ทุกคน ถ้าถึง 4 ดาว ผมพาไปหาน้องทน ทุกคนครับ ถ้าถึง 4 ดาว เดี๋ยวผมพาไปแกล้งน้องทน มา มา หลับตารอเลย 4 ดาว หลับตารอ 4 ดาว ถ้าถึง 4 ดาวค่อยจะไป หลับตาก่อนนะครับ ถึงไหมวะ ถ้าถึง 4 ดาว ทุกคนเม้นบอกเลยถ้าถึงนะฮะ ถ้าถึง 4 ดาวเดี๋ยวผมไปนะครับ ผมไปแกล้งน้องทนนะครับ ถ้าใครอยากให้ไปแกล้งน้องทนพิมพ์มา ถึงยัง ถึง 4 ดาวยังทุกคน แป๊บนึง หายใจไม่ออก มา ถึงยัง ท้องก็ร้อง ถึงแล้วยัง แต่ผมเปิดตานะ เอ้า <laughs> ยังไม่ถึง 4 ดาวอีก ทุกคน อีก 15 ถั่ว สวัสดีพี่บุ๋มครับ ฉันก็เสียใจ ผมจะพาไปหาน้องทน แต่ว่าถ้าผมได้ห้าถั่ว เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ โอเค ไป ผมพูดจริงทำจริง ปิดไฟก่อน ร้อน มา อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย ทุกคน
ไม่มีอะไรหรอก
ไหน ไหน
ยูทูบ
อ๋อ เมื่อกี้ยูทูบ
ตกใจมาแกล้งผม
ทุกคน มันรู้ทันนะ มาแอบกินส้มตำมันดีกว่า กินปลาแดกตีดังห่วยๆ อยู่ ตำไข่เค็มด้วยนะครับ มันเปิดบลูทูธเสียงแฟนมันใส่โทรศัพท์เหรอ โอ้ย ถ้าได้ 5 ดาวผมดีใจเลยครับ วันนี้ผมนอนหลับตาจะหลับแล้ว
ทำไรอะ พี่มาร์คแกล้งเหรอ
คุยกับใคร
คุยกับใคร
ว้า ทุกคนดูมันเปิดยูทูบด้วย
นะ ไหนจะกินข้าว
มันคุยกับแฟนทุกคน มันคุยกับแฟน
ไม่มีแฟนทุกคน
มันคุยกับแฟนทุกคน เอ้ย ส้มตำร้านนี้อร่อยว่ะ
แฟนคือใครอ่ะ อะไรวะ
อย่าพูดเสียงดังนะ อะไรพูดอย่างนั้นนะ โอ้ อร่อยจังร้านนี้ ร้านไหนวะ คนดู
ไม่จริง
แม่แกงมาแล้วทุกคน พี่ทนมีแควนแล้ว <laughs> ใช่ครับ น้องทน ปิดประตูรัดเลย น้องทนมีแควนแล้วนะครับ อยู่ตามเหรอ เอาดีๆ วันนี้ผมจะถึง 5 ดาวไหม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็รอเอาอาหารมา พี่มาขาวแบบขาวมาก ไม่ได้ขาวขนาดนั้นทุกคน ตัวจริงก็ไม่ได้ขาว ถ้า 5 ดาวไปหาน้องโฟนเหรอ ได้ มาชั้นบน อยู่ชั้นบนด้วยกันหมดเลยครับ แต่น้องโฟนลงไปกินข้าวเฉย ขอรบพี่โฟนหน่อย โฟนไม่ เขาชื่อโฟนครับ เขาไม่ได้ชื่อว่าโหน น้อง มีใครใจดีจะเปิด 5 ดาวให้ผมไหมครับ โอ้ย เผ็ดอยู่ด้วยเนาะ พี่น้องครับ มีผู้ใดใจดีสิเปิด 5 ดาวให้ข้อยบ่
ดูดิ